กลับมาพบกับ Sofia เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe ให้เฟียด้วยนะ วันนี้นะคะเฟียก็มีรถสวยๆนะคะ มาแนะนำคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับ Toyota Vios นะคะ 1.5e นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2013 นะคะ เสนอขายนะคะอยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้นนะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ คันนี้ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ไม่นะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 117,000 กว่าโลนะ วันนี้นะคะเฟียจะมานะคะ พารีวิวนะคะ พาชมนะคะ ทั้งภายในและภายนอกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะ เส้นโครเมียมนะคะ เล็กๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของไฟนะคะก็เป็น ไฟ multi reflector นะคะ เป็นไฟ multi reflector นะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ยังไม่ได้ใส่ไฟตัดหมอกมาให้นะ ลูกค้าสามารถ ไปใส่เองได้เลยนะคะ ในส่วนของ ชุดแต่งนะคะ ก็นี่เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ สเกิร์ตหน้านะคะ สวยๆเลยนะ ลูกค้านะคะจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ 3กไก่ลลิงนะคะ 2817 กรุงเทพมหานครนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อเฟียมาได้เลยนะคะ ที่ 0621384760 นะคะ เบอร์นี้นะคะสามารถ add ไลน์ได้นะ เดี๋ยวเฟียนะคะพามาชมในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ล้อนะคะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะเป็นสีรูแบบนี้เลยนะคะน็อตสีรูนะคะ ยางนะคะ สวยๆเลยนะ ให้ชมนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะเดิมๆเลยนะคะรถของเรานะคะ รถของเรานะคะไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ จุดแต้มสีนะคะ เดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ หัวโช้คเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้างตัวรถตรงนี้เลยนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของมือเปิดนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ อันนี้ก็เปียกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกนะ เฟียมารีวิวให้ดูก่อนนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ คิ้วนะคะ มีคิ้วมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ สัญลักษณ์นะคะ
โลโก้นะคะ Vios นะคะ
ไฟนะคะ ไฟท้ายนะคะ เฉียวๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ชมแบบเต็มๆนะคะ มีในส่วนของไฟทับทิมมาให้ด้วยนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ แอดไลน์นะคะ มาสอบถามกันได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็ออกได้นะคะ ไรเดอร์ขนส่งอาหารนะคะ ก็ออกได้นะคะ เดี๋ยวเฟียนะคะ จะพามาชมในส่วนของภายในกันนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ เรามาเริ่มกันที่แผงประตูเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะพวง แผงประตูนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ปรับขึ้นลงไฟฟ้านะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ ก็เป็นกระจกออโต้นะคะ คันนี้นะคะ ก็ล็อก ได้นะคะ กระจกล็อกได้เนาะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่พวงมาลัยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะคะ หุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเลยนะ ไมล์คันนี้นะคะ ก็แสดงผลเป็นอนาล็อกนะคะ ไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 110,000 กว่าโลเท่านั้นนะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ให้ชมเลยนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัด สีเทาเมทัลลิกนะคะในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็ เป็น CD นะคะ รองรับ FM นะคะ วิทยุ FM ในส่วนของแอร์นะคะ เป็นอนาล็อกนะคะ ปรับได้ 4 ระดับเลยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ ฐานแบบขั้นบันไดค่ะ ในส่วนของเบาะผ้านะคะ ก็เป็นเบาะผ้า ปักแบบนี้เลยนะคะ ปักสีน้ำเงินนะคะ ดู ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะผ้านะคะ เราก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ข้อดีของเขาเนาะ ด้านบนนะคะ ยังหุ้มถุงอยู่เลยนะ ใหม่ๆเลยนะคะ คุณลูกค้าได้ไปนี่ก็คือแบบ เหมือนใหม่เลยนะคะ พอรถใช้งานน้อยนะ ไฟใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเฟียนะคะ พามาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็มีขนาดที่กว้างๆเลยนะ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ลวดลายแบบนี้เลยนะคะ เป็นปักนะคะ สีน้ำเงินนะ หากลูกค้านะคะ อยากเข้ามาชมรถคันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะเราได้ทำการ เช็ครถให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่เราจะนำมาวางขายกันนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะคันนี้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะออกรถ0 บาทนะคะ ออกกับเฟียได้เลยนะคะที่เพชรยนต์นะ หากลูกค้านะคะเห็นคลิปนี้นะคะเฟียจะลดค่าดำเนินการให้อีกด้วยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้นะเดี๋ยวเฟียนะคะจะพามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.5 ลิตรนะคะ เครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะมีในส่วนของจุดแต้มสีนะคะมาจากโรงงานให้ด้วยนะคะ รถนะคะของเรานะคะไม่ได้ย้อมมาอย่างแน่นอนนะคะเป็นรถสภาพเดิมๆเลยนะคะ รับประกันนะคะในส่วนของบอดี้ตัวรถเลยนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะตัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ ให้ชมนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะก็ติดต่อเฟียมาได้เลยนะคะที่ 0621384760 นะคะ หรือในส่วนของ Facebook นะคะก็พิมพ์ไปเลยได้ พิมพ์ไปเลยได้เลยนะคะว่า ชื่อ Sofia เพชรยนต์นะคะ ชื่อเฟซเฟียนะคะชื่อ Sofia เพชรยนต์นะคะ add เฟซมาได้เลยนะคะหรือว่าจะเป็น add ไลน์มาก็ได้นะคะ ให้ชมนะคะ เดิมๆเลยนะ ถ้าลูกค้าอยากวิดีโอชมรถคันไหนนะคะก็สามารถวิดีโอคอลผ่านเฟียได้เลยนะคะเดี๋ยวเฟียจะพาชมรถเลยนะคะ ของเรานะคะมีรถหลายคันมากๆเลยนะคะให้ชมนะคะ เรามีหลายคันเลยนะคะ Vios นะคะ มีเยอะเลยนะคะอันติสนะคะก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ ของเรานะคะอันติสจะเยอะมากๆเลยนะคะ Vios นะคะยาริสนะคะ ฝั่งนู้นก็มีอีกเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเฟียจะมาทำรีวิวให้ดูเรื่อยๆกันเลยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เฟียด้วยนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดใน คลิปต่อๆไปของเฟียนะคะสำหรับวันนี้นะคะเฟียต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ